สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง พอกันย่ำบ่าย เลาะๆแล่ๆไป กำลังตี ขึ้นมาเก็บไม้เนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ ก็เข้ามาทั้ง พี่ครับ เบิ่งเอาครับ หลังเขื่อนทำงัวแดงเนาะครับเนาะ ไปครับไปกันต่อฝากกดติดตามเลยนะครับเป็นคน อ่าบูปลาครับ มื้อนี้กติพา มาบูอีก มื้อนี้เขามาอีกรอบสองครับรอบเที่ยงรอบบ่ายเนาะครับเนาะ ไปครับไปหากันต่อ พี่น้อง โคโลอยู่มาหมานดอกห้องมือนี่ มาพี่น้อง เฮ้ย อืม พี่น้อง เห็นแต่เพิ่นบอกเพิ่นว่า หลังเขื่อนเพิ่นว่า เป็นจั่งใดหลังเขื่อนโอ้มันเป็นหยังเนาะพี่น้องเนี่ย คูโลอยู่แท้ คุณพี่น้อง เออ เอาหมานเอาละมือนี่ หน่วยยังไง เห็นแต่เพิ่นบอกเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นรูปพุ่น เอาถุงหน่อย อืมคุณพี่น้อง จักอิหยังบาด พุ่นน่ะ พุ่นน่ะมันอิหยังล่ะบาด โอ้ย อ๋อ พุ่นพี่น้อง เก็บเอาเบิดไป พุ่น พุ่นมีหยังพุ่น พุ่นน่ะ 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 อืมพุ่น อืม
พอกดมันหาบ่ทัน
เอา เก็บเอา เก็บเบิด พี่เงี้ยมืออยู่พี่
มันเน่า
อืมพี่ อืม กำลังออกตัวนี้
เถียงต้นไม้ต้นห่านี่เอ้ย
พุ่น พุ่น งานเบิดแล้วนี่อืม อืม
เอา
อืม เพิ่นเคลียร์อยู่พุ่นเพิ่นก็ได้ของเก่าเฮาล่ะ เฮา เฮาเมียเฮาเฮาบ่ได้หาหม้องนั้น
อืมเอาได้หม้องนี้ก็เอาละ
อืม อืมพี่น้อง เบิ่งอันนี้ เบิ่งอันนี้พี่น้อง ไปกันยาวๆเลยครับคลิปนี้ อัดยาอัญญะอัญญะ คุณพี่น้อง มัน
อือฮึ เอาแบบ
อืม อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันเป็นไงเราอักเอาอึ่งอยู่ผู้เดียว <laughs> โอ้ยเอา มันได้เป็นโลหรืออยู่หม้องเดียว พี่น้อง อืม เอาครับ เอานี่ พี่น้อง โอ้คลิปนี้ ไม่ต้องตัดยาก <laughs> เอาจัดไปยาวๆเลยพี่น้อง เอา โอ้ยพี่น้องเลย ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นน้ำกอเพกอีพอยแม่เลย อาที่ได้มองดู คุณครับ ง่ายขึ้น เรียงงัดขึ้นพี่น้อง เอา โอ้มองเดียวได้เป็นถุงแล้วพี่น้อง นี่ละเห็นแล้วบาทนี่คนใดจังใดกิโลหนึ่ง <laughs> เห็นมองได้แล้วพี่น้อง เห็นมองหูแล้ว ทางนั้นยังว่าท่านได้กวนเนี่ย เบิ่งดูพี่น้องคุณ คนขึ้น อืม ไปเลยครับคลิปนี้จัดไปยาวๆเลยพี่น้อง จบคลิปเพียเดียวพอเลยครับ บ่ได้ตัดต่อยากบัด ผมก็เอาอึ้งอึกอักอึกอักอยู่ทั้งหนึ่ง เออ ได้ฮอดดอกกระเจียวพี่น้อง เอา เบิ่งดูมองว่าเป็นตะขึ้นเนาะ เดี๋ยว จัดไปเลยคลิปนี้
แล้วรถเราอยู่ไสบัดนี้
โอ้ คุณครับพี่น้อง แป๊บเดียว มองเดียวครับอุ้มนี่อุ้มเดียวเลยแขนแขน
รอสักวันอยู่
โอ้แน่นอนเลยครับ เอามันแล้วมันแล้ว โอ้ ได้ละห้องนั้น คุณรุนคุณรุนเนาะ นี่พี่น้อง
ปวดนิ้วปวดนิ้วอะ ปวดนิ้ว
เก็บเห็ดพอจนปวดนิ้วสั่นไอ้นึงว่า ตั้งขึ้นผู้ยุ่งพี่นี้ขึ้นมา
โอ้ปวดนิ้ว
พี่น้อง ลองดูพุ่น แหมแต่อีหยัง ปฏิได้บินมากขึ้นนกเจ้า
ได้ได้
อืมบัดหาจนว่าเอาเอาถุงออกเอาใส่นี่ก็ได้ สองถุงสามถุงครับ เกิดมือคิดเห็นมือเคลียร์คักเคลียร์แน่เนี่ย พี่น้อง ผู้เพิ่นวนหากับวนหาเด้อพี่น้องเอ้ย มาบ่ถือหมองกับบ่ได้ดอก คุกขี่ตุกปองเลยบุ ว่าสิพากันย่างอวยลงแล้วถ่ายคลิปอยู่
เป็นที่จัด
คุณพี่น้อง ผู้โลคือเล่ขึ้นมึงรู้ คุณ ยังมาทันได้สอดปานใดครับต้องเคลียร์หาเอา คันเห็นอันนึงแล้วก็เคลียร์หาเบิ่ง โคโพโลเพเล่ขึ้นดอกบัดนี้คันมันมีอะ มันมีก็เคลียร์จนมือโพงหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เป็นออกมัน มาที่ย่างอวยลงแล้วว่าหั่น จุดติดหนทางเลยครับนี่เมืองหนทางรถเรียนนี่ ติดหนทางรถเรียนเลยครับนี่ นี่ครับนี่ อันนี้ก็นาพานี่ อ้าวคนพื้นที่อาจจะจำได้ครับหูจักอยู่ บอกหลายดอก ผู้ใดอยากสนใจก็ทักเขามาถามเอาครับ ทักเขามาถามเอาว่าอยู่เมืองใด บ่ปิดบังครับบอกทุกหมอง โชคไผมันมัน โชคไผมันมันโชคไผมันมัน มันบ่เป็นแต่ได้เด้ครับนี่เบิ่งอยู่อยู่ข้างทางนี่ แต่ว่า ได้ได้ยังไงผมก็เงือดอยู่
เออคือสิพญานาค
อ้าวผู้ใดสนใจครับโลละสี่ร้อย พี่น้อง คุณ อ๋อ อ๋อดีเขาบ่ได้ย่างไกลดอก อืม อืมพี่น้อง พูดนะ อืม อืม โอ้ยสุดยอดเลยคันได้จังซี่ อ่ะ มื้อนี้เฮาก็ พอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พอได้กินได้อยากอยู่หมานอยู่ครับมื้อนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเปิ้นคนบูปลา มื้อนี้ ขอเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะจบคลิปแล้วครับ กลับแล้วครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง